One News ตรงไปตรงมา
ค่ะ
ใช่แล้วครับเพราะว่าจะมีหลายเรื่องทีเดียวนะฮะที่เป็นวาระร้อนแล้วแต่ละเรื่องนั้นก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันกับกรณีของวงการสงฆ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ โดยจากกรณีของการประชุมมหาเถระสมาคมนะครับที่ไม่มีมติ ชัดเจนนะครับว่ารับรองหรือไม่รับรองอย่างไรแต่เอาเป็นว่ามหาเถระสมาคมณขณะนี้บอกว่าได้ยุติลงแล้วสำหรับเรื่องการปราชิกหรือไม่ปราชิกของพระธรรมชโยเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย จากเดิมที่พระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราช เคยมีไว้เมื่อปี 2542 แต่ว่าได้มีการตรวจสอบแล้วพบว่าไม่มีเจตนาในการฉ้อโกงทรัพย์สินของวัดพระธรรมกายและคดีอาญาทางอัยการก็ถอนฟ้องไปแล้วทำให้มีกลุ่มเครือข่ายต่างๆโดยเฉพาะ พระพุทธอิสระเจ้าวาดวัดอ้อน้อยที่เดินทางไปยื่นเรื่องหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องปัจจุบันแล้วก็เรื่องในอดีตหรือแม้กระทั่งคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำการปฏิรูปศาสนาของสภาปฏิรูปแห่งชาติที่มีคุณไพบูลย์นิติตะวันหนึ่งในสมาชิกสปช.เป็นประธานก็กำลังดำเนินการตรวจสอบผลักดันให้มีการแก้ไขอยู่หลายเรื่องในแวดวงศาสนา สัปดาห์หน้าดูท่าทางจะมีประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับเรื่องนี้กันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายต่างก็มีวาระ ที่จะนัดหมายเคลื่อนไหวกันทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างกรณีของพระธรรมชโยเจ้าวาดวัดพระธรรมกายนะครับถ้าเราไปดูคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีณปัจจุบันก็คือคดีที่มีการโกงเงินของเครดิตสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์มีการยักยอกเงินไปนะครับนับหมื่นล้านแต่ว่ามี800ล้านที่ปรากฏว่าอดีตผู้อำนวยการของสหกรณ์โอนไปให้กับวัดพระธรรมกายและมีชื่อของพระธรรมชโยและพระรูปอื่นด้วย ล่าสุด DSI มีหมายเรียกให้พระธรรมชโยแล้วก็พระที่มีชื่อในเช็คมา สอบปากคำมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนของ DSI ในวันที่ 10 มีนาคมนะครับขณะที่วันที่ 12 มีนาคมเครือข่ายสงฆ์ที่ออกมาคัดค้านการปฏิรูปศาสนาของคณะกรรมการปฏิรูปชุดของคุณไพบูลย์นิติตะวัน และก็เรียกร้องให้คสช.เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและประธานสปช.สภาปฏิรูปแห่งชาติยุบคณะกรรมการชุดนี้บอกว่าถ้าไม่มีการยุบคณะกรรมการปฏิรูปศาสนาของคุณไพบูลย์วันที่ 12 มีนาคมเครือข่ายสงฆ์จะไปรวมตัวกันสวดมนต์หน้ารัฐสภาเพื่อเรียกร้องให้มีการยุบกรรมการปฏิรูปศาสนาส่วนกลุ่มคณะสงฆ์ทั้งในและต่างประเทศก็เรียกร้องให้ยุบกรรมการปฏิรูปศาสนาปปง.เองก็สอบเส้นทางการเงินบริจาค800 ล้านของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ที่เข้าไปยังวัดพระธรรมกายอยู่นะครับขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พระพุทธอิสระนะครับ มีการเคลื่อนไหวหลายอย่างนะครับทั้งไปร้อง DSI ให้ตรวจเส้นทางการเงินของเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะฮะไปร้องให้อัยการสูงสุดหรือคดีของพระธรรมชโยเจ้าวาดวัดพระธรรมกายด้วยเพราะว่าเคยมีคดีไว้เกี่ยวกับเรื่องการนำทรัพย์สินของวัดพระธรรมกายไปใส่ไว้ในชื่อของตัวเองแม้จะมีการคืนทรัพย์สินให้แล้วแล้วอัยการถอนฟ้องในตอนนั้นแต่มองว่าเป็นคดีอาญา ไม่สามารถจะมีการถอนฟ้องได้เรียกร้องให้อัยการรื้อคดีขึ้นมาใหม่นะครับ ล่าสุดพระพุทธอิสระถึงขั้นประกาศว่าจะยอมสึกเลยนะครับถ้าหากไม่สามารถเคลื่อนไหวเพื่อให้มีการสึกพระธรรมชโย ออกจากการเป็นพระได้นะฮะส่วนคุณไพบูลย์นิติตะวันนะครับ ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อปฏิรูปศาสนาของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติที่ชื่อว่าคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนา จะเปิดเวทีสาธารณะเพื่อฟังความคิดเห็นด้านการปฏิรูปศาสนาวันที่ 11 มีนาคมนี้ สัปดาห์หน้านะครับก่อนที่ 12 มีนาคมอีกฝั่งหนึ่งเขาจะมาสวดมนต์ที่หน้ารัฐสภา 11 มีนาคมคุณไพบูลย์จะเปิดเวทีสาธารณะรับฟังเรื่องการปฏิรูปศาสนาบอกว่าจะเปิดเวที 3 ครั้งแต่นี่เป็นครั้งแรกก่อนนะฮะ เพื่อที่จะฟังข้อเสนอจากทุกกลุ่มทุกฝ่ายแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งบอกเลยว่าจะไม่มาร่วมเวทีด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปฟังคุณไพบูลย์นะครับที่ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
การปกครองสงฆ์ในรูปแบบตามพรบคณะสงฆ์ 2505 นั้นสร้างปัญหาขึ้นโดยมีการใช้อำนาจโดยไม่ชอบ ผมอยากจะให้พุทธศาสนิกชน พุทธบริษัทมาร่วมกันเพื่อที่จะเสนอแนวทางในการที่จะปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาร่วมกันซึ่งคณะกรรมการนั้นจะจัด มีการสัมมนาขึ้น ในวัน ในสัปดาห์หน้าประเด็นหลักๆก็คือมาดูว่า ปัญหารูปแบบการปกครองในระดับเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลซึ่งเกิดจากพรบคณะสงฆ์ 2505 ไม่มีการมีส่วนร่วมของพุทธบริษัทนั้นควรจะถึงเวลาที่จะต้องปฏิรูปกันหรือยัง
เราก็เห็นเวทีด้านปฏิรูปพลังงานมาแล้วเวทีถกเถียงเรื่องการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่
ค่ะ
21 ก็เห็นมาแล้ว
ค่ะ
สัปดาห์หน้าจะเห็นเวทีเรื่องการปฏิรูปศาสนา
อืม
แต่ไม่รู้ว่าจะมาทุกกลุ่มหรือเปล่านะฮะครับ
ค่ะ น่าจับตามองทีเดียวค่ะ
ครับ
One News. ตรงไปตรงมา